โอเคนะครับ ก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาไปหาเหรียญทองนะครับ เป็นเหรียญแมวสีทองนี้นะครับ มันเอาไว้ทำอะไรนะครับ อันดับแรกนะครับ มันจะเอาไว้แลกอันนี้นะครับ มันจะเอาไว้แลกหิน อ่า หินอันนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ หินอันนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับ หินอันนี้เอาไว้เอาไว้ไปซื้อออฟนะครับ ไปซื้อออฟสี่การันตีออฟสี่เลยนะครับ หินอันนี้ เห็นไหม อันนี้จะเป็นเสื้อ อันนี้จะเป็นเสื้อคลุมนะครับ รองเท้า แล้วก็เกราะอาวุธประดับ ถุงมือนะครับ ศีรษะ หน้า ปากหลัง และก็หางนะครับ หลังกับหางนี่โคตรแพง <laughs> สำหรับใครที่หาออฟแมวโคตรยากนะครับ ก็ไปแลกตั๋วตรงนี้ได้นะครับ หรือจะแลกอันนี้ก็ได้ อันนี้จะเป็นใน อันนี้จะเป็นตั๋วไอ้การันตีระดับ สองถึงสี่ นะครับ แต่ถ้าเราแลกปกติจะได้ หนึ่งถึงสี่ จะได้ลุ้นออฟสี่ถึงออฟเต็มนะครับ แต่ถ้า limited พวกเนี้ยมันจะการันตีเลยนะครับ ออฟแบบสูงๆเลย กล่องพวกนี้นะ แล้วแต่เราชอบนะครับ เห็นไหม เนี่ย แล้วแต่เราชอบนะครับ อีกอันหนึ่งก็เป็นออฟแมวนะครับ อ่า เป็นออฟแมวนะ ออฟแมวพวกเสื้อคลุมพวกอะไรนี้นะครับ เนี่ย กดใส่เลยนะครับ แล้วก็กดเลย มันก็จะได้สามแถวออกมาสวยมาก โหดมากนะครับ วิธีหานะครับ วิธีแรก เดี๋ยวผม มันต้องลงดัน มันจะมีลงดันสอง อ่า เดี๋ยวผมจะลงดันก่อน ให้เพื่อนๆได้ดูเห็นภาพเลยแล้วกันนะครับ ใครที่มี ไอ ดี นะครับ ที่มีเหรียญ ที่มีเหรียญแมวอันนี้เยอะๆนะครับ อ่า เหรียญแมว ห้าพัน เฮ้ย เอาสัก สี่พัน เหรียญแมวขึ้นไปนะครับ ผมรับซื้อนะ ไม่ ไม่สนของเลยนะครับ ของจะเป็นแบบไหนก็ ก็ช่างนะครับ ขอแค่มีเหรียญแมวอันนี้ สี่พัน เหรียญแมวขึ้นไปนะครับ ขายได้นะครับ สมมุติเพื่อนๆมีของแบบกากๆเลยนะครับ แต่เหรียญแมวอันนี้ สี่พัน ขึ้นไป สี่พัน สี่พัน เหรียญขึ้นไป ขายได้นะครับ นะ ขายได้นะ สำหรับตัวเด็กของเพื่อนๆนะครับ ใครที่มีเหรียญแมวอันนี้ สี่พัน ขึ้นไป ทักไปขายในเพจได้นะครับ ผมไม่สนของเลย ของจะเป็นยังไงก็ช่างนะครับ รับซื้อตลอดนะครับ นะ โอเค ผมกินอาหารอันไหนไปแล้วเนี่ย ลืมแล้ว อมตะหนึ่งจาน โอเค ใครที่สนใจตัวนี้ก็ไปดูในเพจนะครับ ตัวแบกดันนะ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ เฟลิว ตอนนี้ผม แต่ก่อนผมใช้แต่หวาน เดี๋ยวนี้ มันรู้สึกว่ามันมันนะ เพราะว่าผมมัน ดี เอ็น เอ มันสายเลือดขี้อยู่แล้วนะครับ ไปเล่นใน แต่ก่อนผมก็เล่นวาสนุก เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ไปเล่นในเวอร์คิลี่ละ เดี๋ยวเพื่อนๆต้องลองเล่นอ่ะ เวอร์คิลี่รุ่นเจ็ดเจ็ด เฮ้ย เฟนริวรุ่นเจ็ดเจ็ดอ่ะ เพื่อนๆต้องลองเล่นดู สนุกครับ สนุก มันจัดอ่ะ นี่นะครับ ลงดันนี้นะครับ อันที่สาม เห็นไหม มันจะการันตีเลย สองเหรียญแมว เราก็เลือกเอาว่าเราจะลงดันไหน ผมก็จะลงดันนี้ ทำไม <laughs> นี่เผื่อมันมีโอกาสได้มูลไงครับ นะ วิธีลงที่ได้เยอะที่สุดก็คือลงเป็นรอบ ไม่ต้องไปกวด ไม่ต้องไปกดกวดนะครับ เพื่อนๆต้องมีเหรียญแมวอันนี้เยอะๆนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีเหมือนของผมนี้ ก็กดลงครั้งเดียวกดกวดเลยนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวผมเอาตัวเด็กไปด้วยดีกว่า เดี๋ยวผมเอาตัวเด็กไปด้วยก่อน จะได้ไม่ต้องเสียเวลา จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะ ลงครั้งเดียวด้วยกันไปเลย โอเค แล้วก็เข้าไปเลยนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ เพราะว่าผมต้องลงดันให้เพื่อนได้ดูด้วย ลงอันไหนก็ได้นะครับ มันได้เหรียญทุกอันนะ มันได้เหรียญรอบละสอง ทุกอัน อย่าลืมนะครับ ใครที่มีเหรียญทองอันที่ผมบอกเยอะๆนะ ประมาณ สี่พัน ขึ้นไป รับซื้อนะครับ ผมไม่สนของด้วย ของกากๆก็เอารับหมด มีราคานะครับ ขอแค่มีเหรียญทองนั้น เอากระตุก เฮ้ย กระตุก เย็ดเข้ <laughs> กระตุกเสย เห็นไหม เราจะได้สอง สองเหรียญทอง เฮ้ย มูนไลท์ตกหรือเปล่าเนี่ย สองเหรียญทองนะครับ แต่ถ้าใครมีเหรียญในนี้เยอะก็กดรับอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ได้ลงรอบหนึ่งแล้วก็ได้เป็นสี่เลยนะครับ สำหรับไม่มีก็กดกวาดเอาเหมือนของผม นะ ประมาณนั้น ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นดันนี้นะครับ ดันการ์ดนะครับ อ่า นี่นะครับ เป็นดันการ์ดนี่นะครับ ผมจะลงแค่ระดับ ระดับนี้แล้วกันนะครับ ลง เอาง่ายๆเลย ดันเนี้ยมันจะมีระดับ มันจะได้เหรียญ เหรียญ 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 ถ้าเราผ่านเราจะได้หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญ โอ้โห ระดับห้า ยังหนึ่งเหรียญนะครับ หก อ๋อ หกนี้มีหนึ่งถึงสองแล้ว อ่า เราต้องเริ่มจากระดับหกอ่ะ มันถึงจะได้สุ่มหนึ่งถึง หนึ่งถึงสองนะครับ นะ ประมาณนั้น ผมจะลงระดับ อันนี้ระดับอะไรเนี่ย ระดับแปดนะครับ มันจะลงแบบง่ายหน่อย ถ้าระดับปกติผมจะลงระดับเก้ากับระดับสิบนะ แต่มันต้อง มันต้องมีเพื่อนนะ ถ้าเราลงไปคนเดียวแบบผ่านง่ายๆ เดี๋ยวต้องระดับนี้เท่านั้น โอเค มันจะ มันจะง่ายนะครับ ลงให้เพื่อนๆได้ดูแล้วกัน ไม่ต้องกลัวนะครับ อาชีพนี้ ยิงแบบสุดจัดอะ นี่คือของที่ผมใส่นะ สุดโคตรโหด ถ้าจะเล่นอาชีพนี้ต้องรูนเจ็ดเจ็ดเท่านั้นนะครับ ถ้ารูนไม่เจ็ดเจ็ดนี่เบาวิวเลย นะ เล่นได้นะครับ แต่มันจะเบาแบบโคตรเบา เพราะว่ารูนเจ็ดเจ็ดมันจะยิงแรงขึ้นสองเท่านะครับ เป็นอาชีพต้องพึ่งรูนมากๆนะครับ ไม่มีรูนนี้ โอ้โห กากจัด ใครที่มีเหรียญทองเยอะๆก็เอามาขายได้นะครับ นี่นะครับ เหรียญทองนี้ นี่นะครับ สี่พัน เหรียญขึ้นไปนะครับ ทักไปหาในเพจผมได้เลยนะครับ หรือทักไปในไลน์นะ ไอ ดี ไก่ก็รับนะครับ ถ้ามีเหรียญทองที่ผมบอกเมื่อกี้นี้นะครับ สี่พัน เหรียญขึ้นไป นะ ทักไปได้นะครับ รับซื้อนะครับ หายากนะครับ แต่บาง ไอ ดี นี่มีเป็นหมื่นเลยนะครับ หมื่นเหรียญเลยนะ เพราะว่ามันเป็น ไอ ดี เด็ก ไอ ดี อะไรนะ สำหรับคนที่มีเยอะนะ ใครมีก็ทักไปได้เลยนะครับ รับซื้อตลอดเลย ไม่ต้องกลัว โดนล็อกขา เดี๋ยวผมบัฟไว้รอก่อนโอ้โห โดนลบบัฟทุกอย่างเลยไหมหน้าที่สิบสี่แล้ว เห็นไหมครับ แป๊บเดียว สิบห้าแหละ อีห้าหน้าก็จบ สิบหก สิบเจ็ดแหละ อีกสามแล้ว skill เขารีไวมากๆ บอกเลยไวจัดเลย <laughs> skill รีไวมากนะครับ อันนี้ต้องกดธาตุลมนะ ไม่งั้นยิงไม่เข้าเลยครับ อ่า แล้วก็มากดธาตุน้ำเหมือนเดิม สุดท้ายแล้วเห็นไหม เราจะได้มาสามเหรียญ อ่า เพื่อนเห็นไหมเมื่อกี้ เราจะได้มาสามเหรียญ ยังไม่จบครับ ยังไม่จบนะ ยังไม่จบ เราได้สามเหรียญแล้วใช่ไหมนะครับ เราสามารถกดกวดได้ยี่ได้สิบเก้าครั้งนะครับ เย็ดขี้แล้วเราจะเสีย stamina หกสิบ อ่ะผมจะลองกดอีกครั้งหนึ่ง ปึ๊บ ได้มาอีกสามเหรียญนะครับ แล้วกดอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมได้มาอีกสาม เย็ดขี้ แล้วมันกดได้สิบเก้าครั้งอะครับหวานเจี๊ยบ นะ ไปต่อเลยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลานะ อันสุดท้ายนะครับ ที่เราจะได้เหรียญแมวนี้นะครับ นั่นก็คือ อ่ะให้เพื่อนๆเดา นั่นก็คือล่าวอย นะครับ ล่าวอย วิธีไปเราก็กดตรงถุงนี้นะครับ อ่า วัตถุดิบ อ่า วัดชิ้นไหนก็ได้นะครับ กดไปเลย เดี๋ยวมันก็จะไปเองนะครับ นะ มันก็จะไปเอง นี่นะครับ อ่า เมื่อเรามาถึงปุ๊บ เราก็กดตรงสมุดนะครับ เห็นไหม สองถึงสิบอ่ะ ดูครับสุ่ม ผมบอกเลยว่าล่าบอยนี้ได้เยอะสุดแล้วนะครับ เห็นไหม อย่าสมมติเพื่อนๆไม่เก่งใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็ล่าข้างบนเอา เห็นไหม สองถึงสิบหมด ข้างล่างเท่าไหร่ ข้างล่างไม่มีเย็ดเค อ๋อ มันมีแต่ตัวเด็กเหรอ อ๋อ มันมีแต่ตัวเด็ก มันมีถึงตัวนี้ครับ อ๋อ เข้าใจแล้ว เนี่ย มันมีถึงตัวนี้นะครับ ตัวโหดๆไม่มีนะครับ มีแต่ตัวกากๆนะ มีแต่ตัวแบบกากๆข้างบนเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดตัวเท่านั้น นะ แล้วได้เยอะด้วยนะครับ มาจัดกันนะครับ เดี๋ยวผมพาตัวเด็กผมลงอีกด้านหนึ่งก่อน นะ ก็ประมาณนั้นนะครับ มีสามดันเท่านั้น นะครับ มีสามดันเท่านั้นนะครับ ที่มันได้ เอ้ย มีสองดันที่มันได้เหรียญแมวทอง แล้วก็ ไปตีวอยนะครับ ได้สุ่มได้เกือบสิบเลยนะครับ อะไรมันจะสุดประหลาดบอกปะนั้น นะ ย้ำอีกทีนึงนะครับ ใครที่มีเหรียญทองนี้นะครับ นี่เหรียญทองนี้ สี่พัน เหรียญทองขึ้นไปนะครับ รับซื้อนะ แล้วของ ของแบบกากๆ ตัวไก่ก็รับนะครับ ขอแค่มีเหรียญในนี้เยอะๆ สี่พัน สี่พัน เหรียญทองขึ้นไปนะครับ มีราคานะครับ นำมาขายในเพจได้นะครับ ใครที่มีนะ อ่า เดี๋ยวผมพาตัวเด็กลงดันนี้ก่อน สบายครับ ดันนี้ยิงแบบชิวๆมาก <coughs> การ์ดบอสตกไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ย การ์ดบอส โอ้โห เย็ดขี้ ผมลุ้นให้มีการ์ดบอสนะ ถ้ามันสมุดแจ้งเตือนเนี่ย ไม่มีนะครับ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ นะ ใครที่สนใจตัวนี้ก็ไปดูในเพจได้นะครับ ห้าพัน กว่าบาท เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ